อ่ะเดี๋ยวลองเดียไหม
ชิด ชิด
เดีย
นั่ง ไม่ สวัสดีวันนี้นะครับเราจะพาพวกท่านไปดูน้องหมาเป็นโกลเด้น ไม่เอาหน้าไม่สวยนี่เดี๋ยวปักเดี๋ยวปักเจอนะคะ อะไรเต็มจอเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมกับน้องไนท์จะพาท่านพวกท่านไปดูน้องโกลเด้นสักหนึ่งตัวนะครับน้องโกลเด้นตัวนี้บอกก่อนว่าเขามี
กันพูดพูด
การส่งไปเรียนมาแล้วนะครับยังขาดอยู่เล็กน้อยก็คือเรื่องของการให้สุนัขเกิดการยอมรับแล้วก็จังหวะเท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าโรงเรียนที่เขาส่งไปเนี่ยสอนดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปช่วยเจ้าของเขาให้ควบคุมน้องโกลเด้นน่ารักน่ารักตัวนี้สัก หน่อยเนาะ อ่ะบ๊ายบายไปละบ๊ายบา
บายบา
ย บ๊ายบายหนึ่งสองสามตรงนี้
เพราะ
กำลังวุบเลยเหรอ
เพราะไม่ทัน
ไป
มานี่มาบุก ได้แล้วไหม นะ
เนี่ยถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ดังใจจะไปเป็นอย่างเงี้ยครูเอก
มันใช้ท่าน่ารักในการปฏิเสธอ่ะ
ใช่ครับ
น่ารักไหม
มันก็ใช้การการหลบและอ้อนเราไงให้เราตามอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวฟังฟังครูดูนะว่าสังเกตพฤติกรรม
I believe I can ไม่ไม่
มันรู้ว่าผมสั่งมัน มันพยายามอิกนอ
เนี่ยไม่ค่อยเลยเนี่ยดูดิดูความ
กลัวลื่นตรงน้ำไง
ไป
นั่นแหละจิ๋มก็ทำแบบนี้แหละ คว้ามา แล้วเขาก็ยอมนะ ถ้าเราจัดหนักอย่างเงี้ย
เก่งลูกหยิกเราไม่ต้องเรียกนะลองดูปกติผมอยากรู้ว่าพอเห็นแล้วธรรมดาเวลาเขาโดนตัวพี่พี่จะห้ามเขามาหรือพูดกับเขามา
วิ่งหนี
<laughs> วิ่งหนีไง
ไม่พูดอะไรเลย
วิ่งเข้าห้องน้ำวิ่งขึ้นบันได
งั้นเดี๋ยวผมบอกสูตรให้เพราะว่าเขาเรียนมาแล้วนะสูตรสูตรการใช้จริงๆอ่ะก็มีคำว่าไม่ แค่นี้พี่พูดสั้นๆเลยพี่ใช้คำว่าไม่พี่ไม่เลยไม่
ดังๆ ไม่หนเดียว
ทีเดียว
นี่นี่
แล้วสมมติเขาโดดพี่ก็ผลักออก
ใช่
ผลักออกแรงๆเลยทีเดียว ลองแบบไม่สั่งก่อนนะ น่ารักจะตาย อ่ะผมรอดีนะอุ้ยน่ารักเขาสอนมาดี นั่งลงเอาไหม นั่งเก่งมาก มันให้หลับเอาให้หลับเอาได้ได้ปะเอาเนี้ยเอาเนี้ยอันนี้ได้ไหม ยืน ยืน ยืนได้ปะหมอบ ปล่อย ตามมา ตามมาตามได้ปะตามมาดิตามมาตามมา ไม่ได้เหรอ
อ๋อมันยกไม่ไหว
ได้ ทาน
นั่งลง
จะเล่น
นั่ง ออก เก่งมากเอาไป
ค่ะ
ผมขอหนูทดลองคนนึง
หนูทดลอง
หนูทดลองอยากรู้ว่ามันจะโดดไหมหนูทดลองเดินเหมือนกับเดินแบบผมเมื่อกี้เดินไปถึงสุดกำแพง แล้วถ้าเขาไม่โดดโดนตัวเลยนะผมอยากให้พี่ชมนะล่ะเก่งมากแล้วพี่ก็เดินมาครับผม
แล้วถ้าเขากระโดด
ไม่ไม่แล้วผลัก
ไม่เราต้องผลักด้วยนะ
ดูแรงๆเลย
อ่า
ไหวไหมอยากไหวไหมอยาก
อย่าเรียกนะพี่เปิดเข้าไปเลยเปิดเข้าไปเลยเปิดเข้าไปเลยเปิดแค่เปิดปกติเลยเปิดเข้าไปเลยฟึบเปิดเข้าไปทั้งตัวเลย
เตรียมคำว่าเตรียมคำว่าไม่อย่างเดียวปิดประตู
เปิดเข้าไป อ่ะพี่ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยไม่
ไม่
บอกว่าไม่ไม่แล้วพี่ผลักอ่าแล้วพี่ปิดประตูแล้วพี่เดินไปที่กำแพง
เดินกำแพง
เดินไปที่กำแพงแล้วพี่ก็เดินออกมา ใช่แล้วเดินออกมา โอ้พี่เหมือนกลัวมันอ่ะ อ่าแล้วพี่ออกมา
ใช่ไม่อยากกลัว
อ่า อ่าพี่ออกมาเลยแล้วพี่ก่อนพี่จะปิดประตูพี่ชมมันเก่งไหม
เก่งมาก
อ่าแล้วปิดประตู โอ้ยของพี่ยากนิดนึงพี่เหมือนแบบ
กลัว
อย่างเงี้ยแล้วมันก็สนุกอ่ะผมอยากรู้ว่ามันจะกระโดดกี่ครั้ง
อ๋อ
ถ้าคุ้นเคยคน
ไม่ อ่าแล้วพี่ก็เดินเหมือนเดินไปที่กำแพงครับแล้วพี่ก็เดินออกมา
เดินตาม
อ่าแล้วพี่ก็ชมชมเขาหน่อย
เก่งมากเก่งมาก
อ่าแล้วพี่ออกมา test test เฉยๆมันกำลังงง
กำลังงง
พี่
เดียเดีย
ไปเดี๋ยวไป
พี่ตั้งหนึ่งพี่ตั้งหนึ่งเข้าไปเลยเข้าไปเลยเหมือนเหมือนเดิมนะแบบเมื่อกี้ ถ้าเข้าไปแล้วไม่กระโดดค่อยชมนะแต่ถ้ากระโดดก็พูดว่าไม่
น่ะ
ไม่
ที่เขากระโดดคือเขาเห็นแมสไงครับ
ผม ผม ถ้าเขาโดดเห็นไหมแสดงว่าเขาต้องโดดแต่ผมแล้วแต่เนี่ยผมเขาเขารู้สึกว่าเราเข้าไปถิ่นเขาเขาก็เลยเหมือนกับ เหมือนกับเฮ้ยยังไงดีเอามาครับ อย่าอย่าให้เขาออกนะอย่าให้เขาออกอย่าให้เขาออกดันเข้าไปดันเข้าไป อ่ะชม
เก่งมาก แค่เดินมาเข้าห้องน้ำหนูก็จะตายแล้ว
อืม
เห็นไม่ได้เลย ตาม
เก่งครับ
พี่เจว่าหางมันลงหมดเลย
อืม
มันประมวลผลใหม่แต่ถ้ามุดเข้าไปอ่ะแล้วหางมันขึ้นอย่างเงี้ย ผมถือว่าไม่ได้คิด เพราะไม่ได้คิดคืออย่างนี้
แต่ว่าเขาคิดอยู่
อันนี้ใช่มันคิดอยู่
แล้วเขาคิดอะไรอยู่
ก็คือมันลองโดดแล้วก็ทุกคนอ่ะก็ตอนนี้ก็จังหวะก็คือเริ่มถูกต้องคือไม่ทีนึงแล้วก็เดินปกติแล้วพอออกมาเนี่ยเขาไม่โดดส่งชมเขาก็เริ่มเริ่มคิดว่าตัวแปรคืออะไร
อืมโอเค พฤติกรรมยังพื้นฐานยังยังยังไม่ครบทีเดียว แต่สายตาบอกให้รู้นะ
นั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงแล้วจะเล่นด้วยนั่งลง ติดติดของล่อลงมานั่งนั่ง
นอนเลย
ความขี้เกียจ
ชิด คอย เก่งมาก คอย คอย ไม่คอย เก่งมาก
ตัวคนอย่างนี้เขาได้อยู่นะคำสั่งนี้
คอย
อืม เขาได้แต่ว่ากับครูเอกเขาไม่ได้ฝึกครูเอกก็ต้องจัดการเขาก่อน
คอย เก่งมาก
เหมือนวันนี้มาประกาศตัวว่าฉันเป็น
คอย
leader นะ
คอย เก่งมาก
เขาเห็นว่าลูกลูกศิษย์ไปหาครูนี่ครูต้องมาหาลูกศิษย์
นั่งคอย คอย อ่ะมาเลยครับพี่เอาแค่หลบพอครับคอย พี่ลองมายืนยืนตรงนี้ก่อนตรงไฟเนี่ยครับสีดำ คอย คอย เก่งมาก พี่จับหัวผมหน่อย โอเค เดี๋ยวพี่ปล่อยออกมือออกเก่งมาก คราวนี้ผมอยากให้พี่เดินไปที่ประตูอีกทีหนึ่ง
ปุ๊บปั๊บเลยแบบโมโหอะไร
เหมือนดีใจมากแล้ว
เดินมาเลยเดินมา
มาเนี่ย
เจอหมา
เลย
เดินมาเร็วๆ
แล้วสมมติเขาไม่โดดใส่พี่อ่ะพี่ค่อยจับตัว
แล้วก็แบบดีใจดีใจ
คอย
ดีใจแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
คอย จับเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือท่านมุดว่าเราไปอย่างเงี้ยผมนึกภาพพี่ออกแหละ
อืม
มาแน่ชาแน่แน่
อ่า
ปุ๊บอย่างที่บอกมันเสีย balance คือหมามันแอบดูปุ๊บมันรู้สึกว่ามี symbol อย่างเงี้ย
อืม
มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย
เพราะเวลาเดินเนี่ยเขาจะแซงหน้าเราตลอดเขาอยากแซงหน้าตลอดทั้งที่เราก็ฟังคำสั่งเรานะ
ลองดูคิด
อย่าทำตัวเป็นเด็กดีต่อหน้าครูเธอ
ยิ่งมากเลย
หลอกลวง
ดูง่ายไหมดูเบาไหมเนี่ยแล้วสายไม่ตึงเลยนะ
มันหลอกลวง
เออครูหลอกนะโดน
แต่ผมมันเดี๋ยวผมทนหนึ่งให้ที่ต้องพูดของเขาชิด เพราะเขามี symbol เขามาชิด ชิด เก่งมากลูก ชิด เก่งมากชิด ชิด เก่งมาก ชิด
เดี๋ยวดูกอล์ฟ
ชิด เก่งมากชิด ชิด
อ่ะเดี๋ยวลองเดียมั้ง
ชิด ชิด
อ่ะเดีย
นั่ง เก่งมาก อ่ามือซ้ายมือซ้ายแล้วก็จับหย่อนหย่อนโอเค
จริงๆเขาอะฟังแต่ดูซิว่าเขาจะแซงหน้าไหม
เดี๋ยวเราเดินเดินไปถึงตรงนู้นแล้วเดินกลับมานะพอมันหยุดปุ๊บเนี่ยให้สั่งนาร่านั่งลองดู ไปเลย
ไม่
ไม่ต้องไปคุยไม่คุยบอกชิด อ่าแล้วถ้าเขาเดินดีๆให้ชมเก่งมากแล้วกลับมาเลย
เล่นเชือก
เล่นเชือกแต่ของผมมันจะไม่เล่นอันนี้แสดงว่าเขายังต้านอยู่ต้านน้องเขานะครับ อ่าลองหยุดปุ๊บแล้วลองสั่งนั่ง
นั่งลง นั่ง นั่ง นั่ง
พูดคำว่าไม่นั่งสักทีนึง
ไม่
ไม่นั่งไม่นั่งเก่งมากชม
นั่ง
สายทุกคนเลยเว้ย เป็นพักๆปล่อยปล่อยเดินเดินใช่ไหมครับแน่นเลยของพี่
เก่ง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 
จังหวะดี เดี๋ยวลองเป็นผมบ้างนะเพราะเมื่อกี้ก็กัดเชือกอยู่ใช่ไหม อ่ะชิดมาชิด ไปชิด ไปชิด
ครูเอกไม่ไหม้เลย
นั่งเก่งมาก double standard เพราะเมื่อกี้ผมต่อจากพี่ใช่ปะ ไม่จัดสายแสดงว่าเขารู้ว่ากัดกับพี่อ่ะใส่สายได้กัดสายได้
มาของแม่มั่ง
อ่ะพี่ลองดูครับ แต่ถ้าเมื่อเขากัดสายปุ๊บแล้วพี่รู้สึกกับพี่ลองพูดเขาไม่
นั่ง นั่ง เก่งค่ะลูก
ต้องม้วนอ่ะจับสบายๆอ่ะไปเลยเดิน เดินแล้วเป็นนารา ชม
ก็เอาคนที่ไม่คุ้นเคยอุดมมาสิ
สั่งเลย คอยคอย
คอยแต่พูดเป็นคำนะพี่คอย
คอย คอย
อ่ะพี่ชม
เหนื่อยไหม
คอย
อ่า ต้องซ้อมซ้อมซ้อมไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเคยชินกับการเล่นกับคนที่ไม่กระโดดครับ
เก่งมากค่ะเก่ง